พามาดูคลิปนี้เราไปกันที่ร้าน อาร์ต-ทอรี่ หาดวอนนภาบางแสนกันครับ คลิปนี้ผมถ่ายไว้ประมาณ สอง เดือนที่แล้วนะครับ ถ่ายไว้จนลืมพอดีเปิดไปเจอก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในรายการพามาดูกันเลยดีกว่า ร้านนี้ก็จะอยู่ปลายปลายหาดวอนนภานะครับ ใครไปไม่ถูกก็ถาม Google ได้เลย ไม่ก็คลิกดูที่คำอธิบายใต้วิดีโอนี้ครับ ผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางติดต่อต่างๆไว้ให้ด้วย สำหรับเวลาเปิดให้บริการนะครับ วันอังคารถึงวันศุกร์นี้จะเปิดตั้งแต่ สิบจุดสามศูนย์ จนถึง สิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดตั้งแต่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ จนถึง สิบแปดจุดสามศูนย์ ครับผม ยังไงก็โทรไปถามได้ที่เบอร์ที่ผมให้ไว้ด้านล่างนี้ก็ได้ครับผม เอาละครับ เรามาสั่งเครื่องดื่มกันดีกว่า ใครที่ไม่รู้จะสั่งอะไรก็ดูเมนูแนะนำได้นะครับ มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะค่อยๆสโลว์ภาพให้ดูนะครับ ใครไม่ทันก็กดหยุดเลยครับ หรือไม่รู้จะสั่งอะไรก็นี่เลยครับ เมนู signature ยอดนิยม Artory in Love หรือกาแฟส้มนั่นเองสำหรับคน in love นะครับ ส่วนคนที่ไม่ in love อย่างผมก็หาน้ำขมๆอย่างใบบัวบกทานไม่รู้มีหรือเปล่าเนี่ยมามาครับ มาดูเมนูนี่ครับ มีทั้งกาแฟชา นม แนวแนว sparkling ก็มีนะครับ อย่างน้ำส้มยูสุผสมน้ำผึ้งโซดาอะไรแบบนี้ เอาละครับ พอได้เมนูกินแก้เขินแล้วก็หาที่ถ่ายรูปกันสิครับงานนี้ เพราะที่นี่เขามีมุมสวยๆ ไว้ให้เราได้ถ่ายรูปอวดเพื่อนมากมายเลยครับ เอาละตามผมมาครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูข้างนอกกัน ตรงนี้เหมาะสำหรับมานั่งชิลๆดื่มเครื่องดื่มมองทะเลเสียนี่ไกลว่าไหมครับ แต่ช่วงที่ผมไปเนี่ยคนเยอะมาก มากันเป็นคู่ๆอีกผมงี้ตาร้อนเลยครับ ไม่สบอารมณ์นักอิจฉา เอาละครับมาดูกันซิว่ามีมุมไหนที่จะให้ถ่ายรูปอีกบ้าง ให้ผมได้คลายความตาร้อนลงหน่อย ครับผมก็พามาดูกันพอหอมปากหอมคอกันเท่านี้นะครับ ขอไปหาอะไรดื่มอีกสักแก้วก่อน ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศส่วนอื่นๆรอบๆร้านนะครับ